บัญชีม้ากลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในคดีอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีบัญชีที่ถูกนำไปใช้กระทำความผิดมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บัญชีจากธนาคาร สิบเก้า แห่ง ซึ่งในจำนวนนี้รวมไปถึงบัญชีม้ารวมอยู่ด้วย แม้หลายคนจะรู้ว่าการกระทำในลักษณะนี้มีความผิดตามกฎหมาย แต่ในสื่อสังคมออนไลน์กลับพบว่ามีการซื้อขายบัญชีม้า โดยมีการแนบสำเนาบัตรประชาชนเพื่อไปใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงิน เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้กระทำความผิดส่วนใหญ่ใช้บัญชีม้าโดยการโอนผ่านโมบายแบงกิ้งครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรายงานตัวเลขการอายัดบัญชีม้าจำนวน ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม บัญชี ปิดกลุ่มโซเชียลมีเดียซื้อขายบัญชีม้าได้จำนวน แปด กลุ่มในปีที่ผ่านมา ล่าสุดเจ้าหน้าที่ปปงได้มีการส่งบัญชีรายชื่อบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงประมาณ หนึ่งพัน คนให้กับสถาบันการเงินตรวจสอบและดำเนินการตามขั้นตอนครับ ขณะที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการจัดระเบียบซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะกับซิมเติมเงินที่พบว่าปัจจุบันมีผู้ที่ครอบครองซิมการ์ดมากกว่า หนึ่งร้อย ซิมประมาณ แปดพัน คน ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องมาขึ้นทะเบียนให้แล้วเสร็จหลังเดือนมกราคมนี้ครับ